ทำไมเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว ในหลายครั้งของชีวิต เมื่อเราพูดถึงความสัมพันธ์ของคนสองคน สังคมมักตอบกลับมาด้วยประโยคที่คุ้นเคย ว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา เขารักกัน ใครจะไปตัดสินได้ คำพูดเหล่านี้อาจฟังดูเหมือนการเคารพสิทธิส่วนบุคคล แต่ในบางสถานการณ์ มันกลับกลายเป็นการปิดตา ปิดหู และปิดใจ ต่อผลกระทบที่เกิดขึ้นกับคนอื่น โดยเฉพาะกับเด็ก เพราะความสัมพันธ์บางรูปแบบ ไม่ได้หยุดอยู่แค่คนสองคน ไม่ได้จบลงที่ความพอใจของผู้ใหญ่ แต่แผ่ขยายออกไป สู่ครอบครัว สู่ลูก และสู่พื้นที่สาธารณะ ที่ทุกคนต้องอยู่ร่วมกัน เมื่อผู้ใหญ่คนหนึ่ง แสดงพฤติกรรมที่ขาดวุฒิภาวะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกที่ไม่เหมาะสมในที่สาธารณะ การสื่อสารในพื้นที่ส่วนตัวที่ละเมิดขอบเขต หรือการนำภาพถ่ายส่วนตัวในที่ลับออกมาเผยแพร่ โดยไม่คำนึงถึงศักดิ์ศรี ความเป็นมนุษย์ และผลกระทบที่อาจตามมา สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เพียงเรื่องของความรัก หรือความสมัครใจของผู้ใหญ่สองคน แต่คือเรื่องของความรับผิดชอบที่มีต่อคนอื่น โดยเฉพาะเด็กที่ไม่ได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจ และไม่มีอำนาจในการปกป้องตนเอง เด็กไม่ได้เลือกว่าจะเกิดมาในครอบครัวแบบไหน ไม่ได้เลือกว่าใครจะเข้ามาเป็นผู้ใหญ่ในชีวิตเขา และไม่ได้เลือกว่าจะต้องเผชิญกับสายตา คำพูด หรือการล้อเลียนจากสังคมอย่างไร แต่สิ่งที่เด็กต้องเผชิญ กลับเป็นผลลัพธ์โดยตรงจากการตัดสินใจของผู้ใหญ่ ในโลกของผู้ใหญ่ บางการกระทำอาจถูกมองว่าเป็นเรื่องเล็ก เป็นเรื่องส่วนตัว หรือเป็นเพียงความสนุกชั่วคราว แต่ในโลกของเด็ก ภาพหนึ่งภาพ คำพูดหนึ่งประโยค หรือพฤติกรรมหนึ่งครั้ง อาจกลายเป็นภาพจำที่ติดอยู่ในใจ ไปอีกนานแสนนาน เด็กบางคนอาจต้องเผชิญกับการถูกล้อเลียน การถูกมองด้วยสายตารังเกียจ หรือการถูกตั้งคำถาม ที่เขายังไม่พร้อมจะเข้าใจ และไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไร สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องของศีลธรรมลอยๆ แต่คือเรื่องของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ และความปลอดภัยทางใจ ที่เด็กทุกคนควรได้รับ บทความนี้ไม่ได้ถูกเขียนขึ้น เพื่อกล่าวโทษใคร ไม่ได้เขียนขึ้น เพื่อประณามความสัมพันธ์ของใคร แต่เขียนขึ้น เพื่อเตือนให้ผู้ใหญ่ในสังคม หยุดคิดสักครู่ ก่อนจะบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัว เพราะบางเรื่องไม่ใช่เรื่องส่วนตัว เมื่อมันเริ่มกระทบ ความปลอดภัย ศักดิ์ศรี และอนาคตของเด็ก การตระหนักรู้จึงไม่ใช่การตัดสิน แต่คือการรับผิดชอบ และการตั้งคำถามกับตนเอง ไม่ใช่การทำลายความรัก แต่คือการปกป้องชีวิตของคนที่เปราะบางกว่า ก่อนที่ความเสียหายจะเกิดขึ้น และก่อนที่ใครบางคนจะต้องแบกรับผลลัพธ์จากการตัดสินใจที่เขาไม่ได้มีส่วนเลือก ขณะนี้คุณกำลังรับฟัง
Learning by R seven thousand eight hundred twenty-four.
จะถอดบทเรียน หรือจะถอดใจ